ทุกคนดูสถิติของวัน วันทำช่อง YouTube แบบมีความรู้ วันอ่านเกมของ YouTube Analytics ไว้ทั้งหมดแล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง ซึ่งทุกเรื่องวันสอนทุกคนเอาไว้หมดแล้วนะคะ เราอยากได้แบบนี้เราจะต้องทำยังไง กฎ 3 ข้อที่เราต้องทำค่ะ คือ 1 ออกคลิปทุกวันค่ะ คลิปต้องออกทุกวันนะคะ 2 รักษาความยาวคลิปค่ะ และ 3 รักษาเวลาออกอากาศค่ะ พูดง่ายๆคืออะไร ออกคลิปให้ได้ทุกวัน คลิปมีความยาวตามช่วงเวลา เช่น เราจะทำ 5 นาที คลิปเราก็ต้อง 5 นาที เราจะขึ้นเป็น 6 นาทีได้เมื่อไหร่ วันเคยพูดไปแล้วนะคะ กับคนที่มาติวของวันอยู่เรื่อยๆ จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะรู้ได้ยังไง เดี๋ยววันจะพาไปดูสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาวันนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ คลิปต้องออกอากาศทุกวัน รักษาความยาวของคลิป และรักษาเวลาของคลิป คลิปออกอากาศทุกวัน 30 วันเท่ากับ 30 คลิป คลิปต้องรักษาความยาวออกอากาศ 5-6 นาที เราจะดูตรงไหนเดี๋ยวพาไปดู คลิปต้องรักษาเวลาออกอากาศ 8 นาฬิกา 8 โมงเช้าก็ต้อง 8 โมงเช้าของทุกวัน เราถึงจะได้แบบนี้ค่ะ คนอื่นอาจจะตอบเราไม่ได้ว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงได้เงินเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน วันตอบทุกคนได้หมดค่ะว่าทำไมเราถึงได้แบบนี้ ทุกคนดูคลิปนี้นะคะ วันยังไม่พาไปดูรายได้นะ วันพาดูตรงนี้ก่อน คลิปนี้มีคนดู 5,000 วิว แล้วเดี๋ยววันพาไปดูพร้อมกัน อันนี้เป็นครั้งแรกที่วันจะส่องคลิปตัวเองเหมือนกันนะคะ คลิปนี้มีคนดู 5,000 วิวค่ะ 5,000 วิว YouTube บอกว่าเขาจะจ่ายเรา 2 เหรียญ ไม่เอาเราหารครึ่ง เราหาร 2 คลิปนี้วันคาดว่าตัวเองจะได้ประมาณ 5-6 เหรียญ ดูนะคะ มันเป็นไปตามมาตรฐานของวันค่ะ เพราะว่าวันรู้อยู่แล้วว่า YouTube จ่ายยังไงแล้วเราต้องทำยังไง แต่บางคนบางช่องเคยมีหลายๆคนนะคะ พอวันพูดแบบนี้เดี๋ยวจะมีคนถามวันว่าครู หรือว่าน้องวัน หรือว่าคุณคะ ทำไมคลิปฉันคนดู 5,000 วิวเหมือนกัน ฉันไม่เห็นได้ 5-6 เหรียญเหมือนคุณเลย ฉันได้แค่ 1.5 เหรียญ ก็เพราะว่าคุณกากไงคะ อ้าว พูดว่ากากอีกแล้ว <laughs> คำว่ากากพูดเบาๆก็เจ็บ เพราะว่าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน คุณไม่ได้รักษาสถิติ 3 ข้อที่วันให้ไว้เมื่อกี้ คุณจะไม่รู้กฎข้อนี้ เพราะฉะนั้นของวันมันจะไม่ผิดเพี้ยนไปกว่านี้ ดูนะ คนดู 5,000 วิว วันคิดว่าตัวเองจะได้ 5-6 เหรียญ ถ้าได้มากกว่านี้แสดงว่ากำไร นะคะ เรากดไปดูที่รายได้กันค่ะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ถ้าได้ต่ำกว่านี้อายๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เป๊ะไหมคะ รายได้ของคลิปนี้ของวันอยู่ที่ 5.92 เป๊ะค่ะทุกคน เป๊ะมาจากไหน ทำไมเราถึงรู้ วันไม่ได้ดูก่อน วันสาบานได้ วันไม่ได้ดูก่อน ทำไมวันถึงรู้ ก็เพราะว่าคนดูคลิปช่องวันมันอยู่ที่ 40-50% อันนี้วันเรียกว่าคลิปเราคนดูสูงมากๆเลยค่ะ กว่าที่วันจะได้แบบนี้ วันก็ไม่ได้ทำวันนี้เราได้เลยนะคะทุกคน ใครก็ตามที่เป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ขอให้เชื่อมั่นในตัววันว่าสิ่งที่วันพาทำเนี่ยมันได้ทั้งหมดแล้ว วันพาไปดูกฎทีละข้อ กฎข้อ 1 ออกอากาศคลิปให้ได้ทุกวัน 30 วัน 30 คลิป ตอบตัวเองทำได้ไหม และต้องเป็นคอนเทนต์เดียวนะคะ เช่น เราจะพาเที่ยว เราก็ต้องเที่ยว 30 วัน 30 คลิป เราจะพาไปดูวิถีชาวบ้านชัยภูมิ เราก็ต้องเป็นคลิปวิถีชาวบ้านชัยภูมิ 30 วัน 30 คลิป เราจะพาไปดูคลิปชนบทอเมริกา คลิปเราก็ต้องเป็นชนบทอเมริกา 30 วัน 30 คลิป กฎข้อที่ 1 ทำให้ได้ก่อน กฎข้อที่ 2 รักษาความยาวของคลิปเราจะรู้ได้ยังไง ให้เรามาที่ YouTube Analytics นะคะ YT Studio ค่ะ ให้เรามาที่ YT Studio นะคะ แล้วกดเข้าไปที่คำว่า Analytics ค่ะ แล้วกดเข้าไปที่คำว่าเนื้อหาค่ะ ฟังนะคะ โอ้ยวันไม่แน่ใจว่าวันกดไฮไลท์ไว้